ท่านบอกว่าโอ้ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับ
อาจารย์ป๋องครับ ท่านยังหนุ่มยังหล่อนะครับท่านนายกเรานะครับดูนะครับ
โอ้โห
หน้ายังใสนะครับผม
ครับตอนนี้อายุไม่น่าจะเกิน49ครับดูนะครับโอ้โหตอนนี้ถ่ายภาพชิดๆเข้าหน่อยครับชิดๆเข้ามาหน่อย
สื่อมวลชนครับดูกันนะครับ โอ้โหนะครับ จริงๆนะครับตรงนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตนำเรียนก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งตรงอะไร ครับหลังจากที่น้องๆนักกีฬาได้บันทึกภาพกับท่าน นายกแล้วก็จะให้ผู้บริหารนะครับคณะผู้บริหารโรงเรียนต่อเป็นชุดต่อไปนะครับคณะผู้บริหารนะครับเรียนเชิญนะครับคณะผู้บริหารนะครับให้น้องๆนักกีฬานะครับถอยด้านหลังก่อนนะครับหลังจากบันทึกภาพเสร็จชุดแรกนะครับ
ครับเอาเป็นชุดเป็นชุดครับ
เป็นชุดนะครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ก็ได้ภาพกับนายกทุกชุดนะครับ เดี๋ยวท่าน
ครับเดี๋ยวทางนายกนะครับก็กำลังจะแข่งบอลกับทีมเยาวชนของ
ถ่ายภาพ ร่วมด้วย
ท่านนายกนะครับ
นักกีฬาในพื้นที่นะครับสุวรรณคูหานะครับระหว่างลงพื้นที่
น้องๆนะครับได้บันทึกภาพกับคณะผู้บริหาร โอ้โหนายกอยากจะสัมผัสนายกนะครับโอ้โห
หนองบัวลำพูนะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจ อีกหนึ่งภารกิจนะครับในช่วงเย็นนะครับที่นายกจะ
happy มากครับท่านรองสมคิดเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับนี่คือคณะผู้บริหารนะครับนี่
ร่วม วอร์มแข้งนะครับกับทีมนักบอลเยาวชนในพื้นที่นะครับผม
ท่าน
นะครับ
ดูท่านนายกนิสัยยุโรปนะครับ
ครับผม
198 เซนติเมตรครับโอ้โห ยังกับนักบาสเกตบอล NBA แล้วฮะ นี่นะ ว่าสูงใหญ่มากครับ
ครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าทีมนายกรัฐมนตรีจะมีใครเล่นร่วมด้วยนะครับกับ ที่จะมาแข่งกับทีมเยาวชนในพื้นที่นะครับโดยวันนี้นายกก็ใส่เหมือนเป็นเกงวอร์มนะครับแล้วก็ คงคอนเซ็ปต์รองเท้าสีแดงนะครับที่ปกติชอบใส่รองเท้าสีแดงนะครับผม วันนี้เตรียมเตะบอลนะครับ
อ๋อครับรับทราบครับ
ก็เรียกได้ว่าปกตินายกก็เป็นคนเตะบอลประจำอยู่แล้วนะครับเห็นว่าจะเตะ นัดไปเตะกับเพื่อนทุกวันอาทิตย์นะครับช่วงวันหยุดนะครับช่วงวันอาทิตย์จะไปเตะกับทีมกวนเพื่อนนะครับเตะบอลนะครับผมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้มาลงพื้นที่ก็ได้
ว่าท่านนายกนะครับมีภารกิจ
วอร์มนะครับลองออกกำลังกายเหมือนอย่างที่อยู่ในกรุงเทพนะครับที่เตะบอลกับเพื่อนๆครับแต่วันนี้ลองเปลี่ยน
วันนะครับ เราก็เพียงแต่ให้กำลังใจ น้องๆนักกีฬา ครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่4 ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
บรรยากาศนะครับมาเตะใน พื้นที่นะครับตาม
ครับก็
ท้องถิ่นครับผม
ให้น้องๆแบ่งเป็น 2ทีมเลยนะฮะครับผม
เดี๋ยวก็อีกสักครู่ก็กำลังจะเริ่มนะครับงานฟุตบอลนะครับ
แบ่งเป็น 2ทีมเลยนะครับเดี๋ยวท่านนายกจะให้เกียรติ เขี่ยฟุตบอลก่อนนะครับนะแล้วก็จะมี น้องๆนะฮะ
อัญเชิญฟุตบอลนะครับซึ่ง
อัญเชิญฟุตบอล
ครับผมซึ่งประกอบไปด้วยคุณครูกมลวรรณ ฤทธิ์บำรุงนะครับรักษาการ ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาศรีคุณครูอัญรัตน์ ธน เหลาแล้วก็คุณครูรัชดาพรอ่อนนิ่มครับจากอนุบาลสุวหานะครับเป็นผู้เชิญฟุตบอลส่วนผู้ตัดสินครับท่านอาจารย์ป๋องครับประกอบไปด้วย
ครับ ครับ ครับขอบคุณผู้ตัดสินครับท่านอาจารย์ณัฐพงษ์โชติกวีนะครับเจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอสุวรรณคูหานะครับท่านอาจารย์สมโภชรังสีนะครับครูโรงเรียนบ้านโนนป่าว่านอาจารย์ศักดานะครับภาวะสุขนะครับจากโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหาแล้วก็ท่านอาจารย์ปรีดาศรีฉลวยนะครับ
ครับผมสี่ท่าน
จากอนุบาลสุวรรณคูหานะครับนะ ตอนนี้ นักกีฬานะครับ ขอให้จัดเป็น2ทีมเลยครับทีมเยาวชน เพราะว่าท่านนายกบอกว่าโอ้วันนี้ท่านภารกิจทั้งวัน
ใช่ครับ
ท่านอาจจะ เขี่ยฟุตบอลแล้วก็อาจจะ เล่นให้ดูสเต็ปให้ดู
ครับผม
นิดๆก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับเนี่ยนะเพราะว่าท่านได้ใส่รองเท้า สตั๊ดมาแล้วนะเรียกว่าฉายาของท่านเนี่ยตอนสมัยที่ท่านเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะเคยเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเจ้าของฉายาแฮร์รี่เคนเมืองไทยครับโอ้โหนี่นะครับท่านนายกเศรษฐา ทวีสินนะฮะเดี๋ยวถ้าเราได้เห็นท่านเล่นฟุตบอลเนี่ยเราจะได้รู้ว่าทักษะของท่านนั้นสูงมาก
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวดู
คือได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างครับนะ ปกติแล้วเขาให้ไปเล่นบาสเกตบอลนะครับแต่ว่าท่านขอ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาสองทีมนะครับกำลังลงสู่สนามนะครับอ้าว เอากลับมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางด้านของ เขาก็จะเดี๋ยวสัมผัสมือนิดนึงนะครับสัมผัสมือนิดนึง
ขอสัมผัสมือ
นะโอเคครับนะ นี่ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมนะครับถือว่าเป็นธรรมเนียมนะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับน้องๆที่นำฟุตบอลให้กับท่านนายกนะลงสู่สนามนะครับก่อนที่จะเริ่มเขี่ยบอลครับ จากโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหานะครับอดีตเทพีเท่า นะแล้วก็รองทั้งสองขอบคุณมากๆนะฮะในวันนี้
ครับตอนนี้นายกก็อยู่ฝั่งทีมฝั่งซ้ายของ
สำหรับผู้บรรยายหลักอาจารย์ป๋องครับแนะนำชื่อหน่อยครับ
หน้าจอนะครับผมจะอยู่ทีมฝั่งเสื้อสีเหลืองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแข่งกับอีกฝั่งตรงข้าม
วันนี้ผม กิตติเดชเดชมนตรีหรือว่าดีเจป๋องนะครับ
สำหรับผมเป็นผู้ช่วยผู้บรรยายครับอุทัยพุทธพงศ์จากโรงเรียนอนุบาลสุวรรณคูหานะครับครับกีฬากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
เป็นทีมชุดสีแดงนะครับ
ครับตอนนี้เราเห็นว่าช่างภาพแล้วก็สื่อมวลชนนะก็ถามว่า ทางด้านของ ทีมนะครับที่จะแข่งขันกันเนี่ยเราบอกว่าเอ๊ะท่านนายก ขอเล่นทีมไหนก่อนนะ จะให้ท่านนายกอยู่ซ้ายมือของท่านผู้ชมน่าจะเป็นเสือเหลืองก่อนนะครับนะ ขอเริ่มเลยนะครับนะผู้ตัดสินถ้าพร้อมแล้วก็
ครึ่งละ 15 ครับครึ่งละ15
เริ่มเลยนะครับนะ
นาที
เอาครับตอนนี้ท่านนายกเศรษฐา ทวีสินนะครับเป็นผู้เขี่ยลูกก่อนนะครับเดี๋ยวท่านคอยดูครับนี่นะดูง่ายครับท่านนายกเสื้อขาวนะครับเจ้าของฉายาแฮร์รี่เคนเมืองไทย
ท่านจะอยู่ในแดนเสื้อเหลืองใช่ไหมครับท่านอาจารย์บอก
ใช่ครับ ท่านอยู่ทีมสีเหลืองแต่ท่านเสื้อสีขาวนะนี่ครับเพราะนั้นจำง่ายครับจำง่ายนะครับ
ครับผม เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้า
และนั่นเป็นศูนย์หน้าครับศูนย์หน้าของแฮร์รี่เคนครับทีมชาติอังกฤษครับนี่ตอนนี้นำเป็นดาวซันโวอยู่ในขณะนี้นะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ท่านผู้ชมในสนามนะตอนนี้ประมาณ 48,500 คนตอนนี้
ท่านอาจารย์ป๋องครับอีกท่านหนึ่งอยู่ในสนามจะเป็นพี่เอกนะครับท่านสสณพลใช่ไหมครับนี่
ไม่ ครับ ใช่ครับใช่ท่านสส
ผู้บรรยายก็พากันเต็มที่เลยนะครับ
ณพลเชียงคำแหงนะครับจากเขต 3
นพลชัยคำแหงครับท่านสสหนองบัวลำภูครับเขต3อีกท่านหนึ่งโอ้พึ่งข้องพึ่งจับนะครับท่านสสชยาพรหมาว่าครับท่านโอ้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับนั่นนะครับท่านโบกมือโอ้โห
ได้ล่ะ
ตอนนี้ไม่รู้จะใส่สตาร์ทลมช่วยท่านนายกหรือเปล่านะ
ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยนะครับกระทรวงเกษตร
โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ในสนามนี่ ตอนนี้ทางด้านของ เสื้อแดงครับทีมฮีโร่นะครับทีมฮีโร่นี่ มาทางด้านขวาบ้างแล้วก็พยายามที่จะไปเหมือนกันแต่ว่าโดนทางด้านของเนี่ยทีมด้านของเสื้อเหลืองครับเสื้อเหลืองแล้วก็ตัดบอลออกไปได้หรือเปล่าไม่ได้ครับจังหวะนี้จะสุกเดี๋ยวครับท่านนายกเศรษฐาครับในอธิเกนะครับตัดบอลได้พยายามที่ จังหวะนี้ทันไหมไม่ทันโดนตัดบอลได้ครับป้าตอนนี้แล้วก็ทุลูกไหลออกมาทางด้าน เสื้อเหลืองนะครับตัดออกมา ยกบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนแกนออกไปทางด้านซ้ายบ้างครับทางด้านของเสื้อเหลือง ตัดเข้ามาในนะฮะตัดเข้ามาในพลิกกลับเข้ามายังถึงท่านนายกเศรษฐาครับตอนนี้นายกเศรษฐาตอนนี้ยังครับยังครับโอ้โหตอนนี้แล้วก็นี่ครับเราก็บอกให้เพื่อนๆบอกว่าอ้าวลุงนี้ผู้ตัดสินบอกว่าไง
ท่านอาจารย์ป๋องครับผมมองไม่เห็นครับมันเต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนและกอง
นะ
สามารถบรรยายได้เลย
ตอนนี้เราดูเฉพาะอยู่ในจอทีวีเท่านั้นนะครับ ในสนามครับตอนนี้เราตัดมาที่สนามกันต่อตอนนี้ดังไปทางด้าน โอ้โหตอนนี้ก็เราเรียงไว้ให้ครับทั้งท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับบางคนว่า โอ้โหตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครเป็นใครครับตอนนี้นี่ฮะตอนนี้ท่านนายกครับตอนนี้มาทางด้านของเสือเหลืองได้บอลพยายามที่จะเปิดออกไปหากับท่านนายก ได้บอลยังเอาครับตอนนี้ออกมาแล้วตอนนี้ได้บอลครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้มาท่านพยายามจะก้าวเท้าไปรับบอลนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้ทางด้านของ ฮีโร่สุวรรณนะครับเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับ ฮีโร่สุวรรณนะครับนะฮะทุ่มขึ้นมาเบาๆแล้วก็นี่ครับแล้วก็โบกไปได้ไม่ได้ครับเอาแล้วเป็นทางด้านของเปลี่ยนแดนบ้างเป็นทางด้านของเดี๋ยวท่านนายกทุ่มเองครับเอาครับทุ่มเข้ามากับเสือเหลืองแล้วก็พยายามปัดเข้ามาในแล้วก็ไม่มีใครไหมโอ้โหจังหวะนี้แล้วก็ล้มลงไปนั่นเองนะยิงลูกเท้าขวาจากผู้จับตัวอองโอจากเมียนมาครับคนนี้ครับมาค่าตัว 480,000 จับวันนี้สปอร์ตฮีโร่สุวรรณนี่ซื้อมา เต็มๆนะครับเนี่ยวันนี้นะโอ้โห ดูที่ การโพกหัวก็รู้นะครับว่ามาจากเมียนมาโดยตรงจากกรุงย่างกุ้งซิตี้
ท่านรัฐมนตรีครับขออนุญาต
มาต่อเลยนะครับตอนนี้ได้ถึงกันแล้วท่าน เศรษฐาลูกนี้โอ้โห เนี่ยพยายามที่จะจับบอลแต่ว่าดูนะครับดูความ สปอร์ตฮีโร่ครับจะทันไหมครับนี่นะประตูไม่ทันนะแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมกรุณาถอยออกจากสนามหน่อยนะครับเพราะ อยากเข้าไปในสนามนะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหนักฟุตบอลความเร็วมากครับชนท่านผู้ชมตายไป3ครับนะเดี๋ยววันนี้อย่าให้เกิดเหตุการณ์นะฮะช่วยถอยออกมานะครับภาพกับว้าวโอ้โหเนี่ยอยากจะ ว่ากล้องภาพกล้องที่อยู่ทางด้านของอาจารย์ โอ้โหตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านสุวิทย์จันทวรนะครับขอบคุณท่านมากครับมาให้กำลังใจท่านนายกเศรษฐา ทวีสินด้วยครับพร้อมด้วยคณะนะครับต้อนรับผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับนะฮะท่านสุวิทย์นวรนะครับโอ้โหเรียกว่าต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะครับนะ ตอนนี้ ครับ ข่าวตัดกลับมานะ
เอาอาจารย์ฟังเอาตัวไปครับคงมันเป็นกุกกุกกักกัก
ภาพตัดกลับมานี่ส่วนมากนะครับจอภาพนี้ก็จะเห็นแต่ด้านหลังของท่านผู้ชมครับตอนนี้อ้าว มาตอนนี้สีเหลืองได้บอลแล้วฮะตอนนี้อ้าวภาพตัดกลับมาที่อ้าวท่านนายกเศรษฐาท่านลงไปช่วยกองหลังนะครับโอ้โหเห็นว่ากองหลังนี่แม่ยวบเหลือเกินนะครับกองหลังนี่อ่อนเป็นลูกบวบเหมือนกันมานายกเศรษฐาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะ ต้องพยายามที่จะทำเกมรุกขึ้นมาหน่อยนะฮะเนี่ยทางนายกเศรษฐาด้วยโอ้ท่านเดิน9 1นี่เราวิ่ง3 9ครับโอ้โห ท่านวิ่ง9 หนึ่งเราวิ่ง19ครับถึงจะทันท่านดูครับเผลอแป๊บเดียวครับท่านมายืนอยู่หน้าประตูแล้วโอ้โหเนี่ยจำง่ายครับท่านนายกเศรษฐานั่นครับได้บอลเลยครับดูครับดูทักษะของท่านนายกครับโอ้โหเปิดแบบไม่ต้องดูเลยครับนี่นะดูทักษะครับนั่นแหละครับดูครับเปิดมาแม่นซะด้วยครับแล้วก็พอเปิดปุ๊บท่านจะไปจุดนัดพบคอยดูครับถึงไหมไม่ถึงครับตอนนี้ลูกกระโดดกันมาตกหนึ่งจังหวะสองยิงได้ไหม ได้ครับโอ้โห จังหวะนี้น่าเสียดายจริงๆครับ
ที่ ครับพี่
สกอร์ยัง 0-0 ครับ
ครับผม
ตอนนี้เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับกติกาไม่ได้จำกัดนะครับสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับท่านเหนื่อยก็ออกมานะ ทั้งสองทีมนะครับ ครับตอนนี้เริ่มต้นกันใหม่นะทางด้านของ สีเหลืองครับได้อีกครั้งหนึ่ง
สองเช็คนี่ที่มีปัญหาเนี่ย
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนจังหวัดหนองบัวลำภูทุกคนทุกท่านนะครับ
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
กลับมาที่สนามสุวรรณคูหา นายกเศรษฐา ทวีสินแฮร์รี่เคนเมืองไทยจับด้วยเท้าซ้ายยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ลูกเบียดสองเข้าไปหมดปัญญาที่
เช็ค
อองโอผู้รักษาประตูจากเมียนมาจะเซฟไว้ได้
เช็ค
โอ้โหเสียฟอร์มจริงๆครับวันนี้อองโอของเราแม่ โอ้โหนี่มาเสียท้ายกับท่านนายกเศรษฐา ทวีสินคนเดียวนะครับ แม่นี่ครับอุตส่าห์รักษา ประตูไว้ไม่เสียประตูมาเนี่ยโอ้โหเกือบจะ200 นาทีครับสำหรับอองโอคนนี้โอ้ไม่น่าเชื่อครับวันนี้มาพลาดท่าให้กับท่านนายกเศรษฐา ทวีสินนะครับหรือว่าแฮร์รี่เคนเมืองไทยนะตอนนี้ยิงไปแล้วครับทั้งฟุตบอลลีกนะฮะทุกรายการท่านนายกเศรษฐายิงไปแล้วถึง 42 ประตูขึ้นนำเป็นดาวซัลโวของนายกรัฐมนตรีไทยแล้วนะครับโอ้โหแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่านี่ก็ดูท่านเศรษฐาดูท่านเปิดนะครับซ้ายธรรมชาติครับหลุดไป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 แถว2แถว3แล้วก็นี่ครับพลิกกลับเข้ามา แถว2คืนไป โอ้โหท่านเศรษฐาได้ครับครับ อ๋อครับทางด้านของผู้การทีมของทีมฮีโร่เสื้อแดงครับท่านสสณพลชัยกำแหงนะครับนะฮะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสสเป็นอย่างสูงนะฮะมีการสนับสนุนครับเยาวชนของเรานะครับ โอ้โหตอนนี้มาฟุตบอลตอนนี้สนุกเลยทีเดียวครับทุกท่านครับตอนนี้เราเห็นว่าช่างภาพแล้วก็สื่อมวลชนตอนนี้กล้องนี่ไปอยู่หลังประตูของเสื้อแดงหมดแล้วนะ เพราะว่าดูไงดูท่านเศรษฐาครับโอ้โหดูท่านเศรษฐานะครับเปิดลูกนี้จากมืออาชีพนะครับผมอยู่แล้วครับที่เป็นทางด้านของแฮร์รี่เคนเมืองไทยครับดูดิครับว่าแล้วก็ดูครับ วิ่งมาบอลครับอ่านแล้วครับดูซ้ายของท่านครับซ้ายธรรมชาติครับซ้ายแล้วครับเบียดได้ดูนี่ดูครับมาหมายสิเอากับหมายทรงสิโอ้โหอย่างนี้ดูเรื่องกระเด็นกระดอนครับท่านเศรษฐายิงอีกแล้วยิงแล้วเป็นไงออกมาโกปัดโอ้โห อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่านแม่ เสียฟอร์มจริงครับวันนี้โอ้โหผู้รักษาประตูจากเมียนมาวันนี้โอซานี่ซื้อตัวมาเนี่ยโอ้โหค่าตัวแพงซะด้วยครับสุวรรณเนี่ยแม่แต่ว่ามาเสียท่าของให้กับท่านเศรษฐา ทวีสินโอ้โห
อาจารย์อ๋องก็ผ่านไปแล้วประมาณ10 นาที
ใช่แล้วครับโอ้โหสนุกครับสนุกครับโอ้โหแล้วก็ดูนะครับท่านเศรษฐา ทวีสินนี่ท่านยังไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยให้เห็นครับ
ครับผม
ถ้าเป็นเรานี่หอบแห้งๆแล้วครับเนี่ยโอ้โห
ครับใช่ครับ
ดูนะครับท่านยังโอ้ยัง
ยังฟิตยังปังอยู่
ดูครับ สเต็ปอย่างนี้ครับดูท่านนี่ครับเรียกเอาบอลด้วยดูครับดึงบอลเนี่ยลงในเชือกขามาแล้วก็เปิดได้ดิเปิดแล้วก็เล่นได้เลยดูนะครับโอ้โหนี่นะสมกับเป็นแฮร์รี่เคนเมืองไทยจริงๆครับโอ้โหนี่เยี่ยมยอดจริงๆนี่ฮะแล้วก็ท่านมองครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้ทางด้านของฮีโร่นี่ต้องประกบท่านถึง2 คน 3 คนเลยครับเพราะว่า ไม่ประกบไม่ได้นะครับแต่โดนท่านหลอกในหัวสักหัวคว่ำไปแล้วเอาละครับตอนนี้ได้ครั้งนึงครับทางด้านของ ทีมของท่านเศรษฐาครับย้อนหลังขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็เปิดออกมาทางด้านขวาบ้างนะแล้วก็นี่ครับเปิดเบาๆนะแล้วก็นี่ครับจุดหมายปลายทางโอ้โหหลอกครับไม่ให้ครับท่านนายกท่านยกอาครับท่านนายกเศรษฐาดูการดึงบอลครับซ้ายซ้ายทำใจแล้วก็ดึงออกซ้ายขวาด้านหลังลงไป1ลงไป2ลงไป3 4 5 6โอ้โหดาบ2ดาบ3เกือบเรียบร้อยนะครับลงเมื่อสักครู่นี้โอ้โหไปงั้นแล้วตายแน่เลยตายแล้วออกโอ้ข่อยใช่ล่ะอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับยังไม่หลงทางแล้วก็เปิดออกมาลูกนี้โอ้ตอนนี้บุกมาเป็นพายุบุกแขกเลยทีเดียวครับทีมของนายกครับนี่นะแล้วก็นี่ครับมาเป็นชุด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 เลยทีเดียวแล้วก็ทางด้านของสปอร์ตฮีโร่ที่โง่หัวไม่ขึ้นแล้วครับเพราะว่าโดนกดดังหนักเลยทีเดียวนะเราเห็นว่าตอนนี้ช่างภาพแล้วก็สื่อมวลชนนะกล้องทุกตัวนี่น่าจะไปอยู่ที่หลังประตูของสปอร์ตฮีโร่สีแดงหมดแล้วครับ
ยังไม่มีทีมไหนเปลี่ยนตัวนะพี่
นะ โอ้โหเรียกว่าโอ้ฟิตมาทั้งทีมครับ
โอ้โดยเฉพาะท่านนายกฟิตมากเลย
นี่ครับอย่างท่านนายกเนี่ยดูนะครับวิ่ง ขึ้นวิ่งลงเนี่ยบอลก็เปิดบอลนี่เต็มนี่โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวแล้วก็นี่ครับสมกับเป็น อดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยจริงๆครับนะท่านวิสิทธิ์นะครับนี่ครับ ไปแล้วครับนี่ท่านนายกครับ มันปล่อยมาจังหวะนี้นะครับ มาให้กับฟาบิโซลาวาเนนี่ครับสุดยอดทีมชาติอิตาลีคนหนึ่งคนนี้นะครับโอ้โหดูนะครับนี่ครับท่านเศรษฐาครับซ้ายยิงแล้วก็เอางอกาฉอก นี่นะครับเพราะว่าแม่ลูกมันเร็วแล้วก็แรงลูกมันติดใส่ครับ โอ้โหนี่นะแม่ออกโอ้นี่หายใจแทบไม่ทันครับ แล้วก็ต้องเตะเปิดตาม จังหวะนี้ครับดึงบอลขึ้นหลังตอนนี้ทีมของท่านนายกเศรษฐาครับเสื้อเหลืองครับยังนำครับ1-0แต่ก็เวลายังไม่หมดนะครับเรียกว่าสงครามยังไม่จบแต่เพิ่งน่าสนทหารครับเดี๋ยวท่านนายกเศรษฐาได้ครับเนี่ยแต่ของจากแฮร์รี่เคนบางไทยเปิดออกมาจังหวะนี้แล้วก็ได้ไหมแล้วก็ยังได้ครับท่านนายกบอกว่าคุณศิลป์อ้าว โอ้โหนานๆได้ยินเสียงนกหวีดสักครั้งหนึ่งว่าไม่มีกรรมการ ไม่
เพราะว่านักกีฬามีมารยาทครับ
ดู ครับอ๋อก็อีกประมาณ 5 นาทีนะครับนะก็ตอนนี้ก็ยกสัญญาณครับว่าใครจะเปลี่ยนก็ขอเชิญเลยครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับไม่ได้จำกัดเพศจำกัดวัยครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณกองเชียร์ส่วนหนึ่งท่านอาจารย์แม่โอ้อยู่ไหนเนาะพาลูกๆไปเชียร์อยู่ไหนเนาะนะอาจารย์แม่รัก
อาจารย์แม่เพนนะครับ
ท่านนายกเศรษฐาอยู่ไหนเนาะนะโอ้โน่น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 ครับอยู่ทางด้านหลังนู่นนะครับไปแล้วครับฟาวิโตราวาเน่เน่ตัดครับโอ้โห
ลูกนี้นะครับเฉียดครับ
มาไปแล้วครับ แล้วก็ดูแม่จังหวะนี้ถ้าท่านนายกเศรษฐาก็บอกว่าแม่ถ้า มาครั้งหน้านี่ก็อยากจะขอให้ท่านครับช่วยสนับสนุนนะครับปรับปรุงสนามฟุตบอลให้นิดนึงนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวให้มีไฟตก
เห็
นะ
นบอก
แล้วก็ให้มีสนามที่เป็นหญ้าเทียมด้วยแล้วก็มีลูกทันตันด้วย
ท่าน อาจารย์ป๋องครับอาจารย์แม่ก็จะช่วยโดมอยู่นะครับ
ครับ ครับโอ้โห
อาจารย์แม่ว่าสงสารลูกๆนักเรียนนะครับเข้าแถวนะครับตากแดดตากฝนงานจะ
ครับผม โอเคครับ
ช่วยโดมอยู่
ไม่ขอเยอะหรอกครับขอสัก20 ล้านบาทครับ
ครับผม
แล้วก็สนามฟุตบอลขอสัก100อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือทางด้านของเยาวชนของเรานะครับ ตัดกลับมาที่สนามกันต่อนะครับ ออกโกครับตอนนี้โอ้โหหัวบอลไทยเลยทีเดียวนะตอนนี้เรียกว่านี่โดนท่านนายกยิงไปแล้วนี่รู้สึกว่าจะออกการเป๋ๆอยู่นะฮะเพราะว่าแม่ตัวใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ครับแล้วก็
จบ ฮัลโหล กรรมการให้สัญญาณนะครับนกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกนะครับขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ผู้ตัดสิน โอ้โห นกหวีดหมด ครับดูนะครับดูท่านนายกบอกว่าโอ้ยังสบายสบายครับนี่ครับท่านบอกว่ายังไม่เหนื่อยเลยครับ เตรียมผ้าเย็นเตรียม น้ำให้กับท่านนายกด้วยนะครับ
วันนี้ก็หมดครึ่งแรกแล้วนะครับผมก็
ท่านนายกคงจะต้อง อาจารย์ป๋องครับผม
ทีมฝั่งนายกก็นำไป 1-0 นะครับผม
ท่านก็คงจะไปพักต่อ
หมดครึ่งแรก
ก็เดี๋ยวขอเชิญในสนามก่อนนะครับ กับท่านนายกนะครับนะก็นักกีฬาครับ
เอาต่ออีก10 นาทีนี่
อ๋อ
ต่อเลย
ขอเปลี่ยนได้ต่อเลยนะครับท่านนายกบอกว่าเอาให้จบเลย
อ๋อ
ยังไงมาแล้วเอาให้เต็มที่ครับ
ทำ
ครับให้10 นาที
ครับผม
ท่านนายกบอก100 นาทีก็ไหวนะโอ้แค่10 นาทีจิ๊บๆครับเปลี่ยนแดนนะครับเปลี่ยนแดนนะครับเอาแล้วครับโอ้โห เอาต่อ10 นาทีครับโอ้ฟุตบอลกำลังสนุก
ถามว่าน้องๆเยาวชนไหวไหม
ครับต้องถามเยาวชนว่าไหวไหมนะ
ครับเดี๋ยวกำลังเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วนะครับผม
โดยเฉพาะกองหลังครับวันนี้ออกโกนะครับไหนโอ้โหโดนท่านนายกเศรษฐาซัดเข้าไปรู้สึกว่าจะโอ้โหออกอาการนี่แม่เรียกว่าหลุดตลอดครับ เดี๋ยวนี่ท่านนายกนี่ฮะท่านจะยืนศูนย์หน้าไปเนี่ยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูอีก10 นาทีนะครับทางด้านของสปอร์ตฮีโร่จะตีเสมอได้หรือไม่หรือทางด้านของ ทีมของท่านนายกเศรษฐาจะ หนีไปอีกได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปนะฮะ ตอนนี้เป็นทางด้านของ นี่ครับท่านนายกเศรษฐาครับดูนะครับดูลีลา โอ้โหเลี้ยงลงมา2 คน 3 คนนี่นะว่าทักษะบอลนี่เยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวนะฮะนี่ครับเล่นได้ทั้งกองหน้าแล้วก็ทางนักของมิดฟิลด์ด้วยนะฮะนี่นะแล้วก็ดูท่านนายกวิ่งครับนี่นะครับโอ้โหท่านวิ่ง3 ก้าวถึงประตูเปิดไปหน้าประตูแล้วก็ยิง โอ้โห ไม่ผ่านมือของอองโอ แม่คุ้มวันนี้คุ้ม คุ้มจริงๆนะทางด้านของผู้รักษาประตูจากเมียนมาคนนี้เปิดมาอีกครั้งนึงครับ ยังไม่ถึงท่านเศรษฐานะตอนนี้ท่านเศรษฐาเรียกบอลแล้วแต่ว่าแม่บอลเปิดไปหน้าประตูแต่ว่าลูกนี้ไม่มีปัญหาครับเนี่ยทางด้านของอองโอรับบอลไม่ได้แล้วก็บอกให้เพื่อนบอกว่ามาขึ้นไปหน่อย เร็วๆหน่อยเปิดเร็วๆหน่อยมาตอนนี้ตามอยู่นะแต่ว่าทางด้านของเสือเหลืองก็ไม่ยอมครับนี่นะแล้วก็ออกไปทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่งเป็นทางของเสือเหลืองทันไหมไม่ทันครับ ได้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นเองนะครับตอนนี้พลิกกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ยังได้เป็นลูกทุ่มนะครับตอนนี้ขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสุวรรณคูหานะครับอันนี้เปิดไฟสปอตไลท์นะครับมาปีหน้าปีนี้เอา2 ดวงไปก่อนปีหน้าเดี๋ยวท่านนายกมาก็เอาอีก2 ดวงเป็น4 ดวง เอาแล้วก็เปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็พลิก เข้ามาแล้วก็พยายามที่จะยิงครับถอย ไปไม่ได้นะจังหวะนี้ดูดิครับพลิกกลับเข้าไปพลิกกลับเข้ามาแล้วก็เปิดดูนะคุกกิ๊กอยู่นี่นะยังไปไหนไม่ได้ครับตอนนี้ครับ
ท่านพระอาจารย์อ๋องครับ ดูผู้รักษาประตูฝ่ายเสือเหลืองนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ครับโอ้
ฝ่ายท่านนายกเอา
ทีมท่านนายกเนี่ยโอ้โหเพราะว่าส่วนมากนักเตะส่วนมากนี่จะไปจับท่านนายกซะมากกว่านะครับนะนี่ครับเพราะว่าดูครับดูครับดูแล้วดึงบอลเลยลงไปสองลงไปสองต้องประกบถึง4 คน5 คนถึงอยู่ครับนี่ครับท่านเศรษฐานี่ครับเฮนรี่เคนครับลงไปคนที่6ครับโอ้โหดูครับ มาจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่ฮะลีลาทักษะนะครับแล้วก็นี่ครับฟุตบอลชั้นสูงเนี่ย ดูท่านนายกเศรษฐานะครับโอ้โหนี่ละดูได้ครั้งนี่มืออาชีพนี่ตกอกตกใจนะครับ แล้วก็เปิดทีนี่โอ้โหพุ่งปรี๊ดเลยทีเดียว ที่จะเล่นต่อเลยครับกองหน้าครับตอนนี้ภาพตัดมาในสนามนี่ยังเป็นทางด้านของทีมของท่านนายกเศรษฐายังได้แล้วก็ยังพลิกครับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ยังบุกอยู่นะครับนี่ฮะสีเหลืองๆนี่เป็นทีมของท่านนายกเศรษฐา นะ แล้วก็ยังได้งานออกไปทางด้าน หน้าแล้วครับพยายามที่จะเปิดไปนับแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบครับแล้วก็น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าก่อนครับนี่ครับจากการเช็คจาก VAR ครับเนี่ยโอ้โหไม่มีปัญหานะเพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้เรามีทั้ง goal line นะครับบอลเข้าไม่เข้าจะเห็นทั้งหมดแล้วก็มีทางด้านของเทคโนโลยี VAR นะฮะ ทางด้านของผู้ตัดสินนะที่ตัดสินทางด้านของจอทีวีลูกนี้โอ้โหพาสกมาเป็นประตูอีกแล้วครับท่านโอ้โหเป็นด้านของเสือเหลืองครับโอ้ทีมของท่านนายกเศรษฐานะครับซัดเข้าไปอีกหนึ่งประตูแล้วโอ้โหดูสิครับแม่
ท่านอาจารย์ปองครับหลังจากจบ หมดเวลานะครับ
ครับตอนนี้นายกก็ยิงลูกที่2อีกแล้วนะครับเมื่อกี้ลูกแรกนายกใช้เท้าซ้ายยิงนะครับเข้าประตูไปในครึ่งแรกครับ
นายกก็จะให้สัมภาษณ์ตรงกับนะครับ
ในช่วงสัมภาษณ์สัมภาษณ์
แล้วเมื่อสักครู่ก็ใช้เท้า
ช่วงสัมภาษณ์เราก็คงจะต้องงดใช้เสียงด้วยนะฮะ
ขวานะครับยิง ลูกที่ 2ให้กับทีม
แต่ตอนนี้
ได้นะครับตอนนี้ทีมฝั่งนายกก็
เกมการแข่งขันยังไม่หยุดนะยังไม่จบนะครับยังไม่จบครับนี่ฮะโอ้โหตอนนี้อีก5
นำอยู่ที่สกอร์ 2-0 นะครับ
นาทีนะนี่นะ
ตอนนี้สื่อมวลชนก็เคลื่อนมาที่หน้าประรำพิธีนะครับรอ
ตาม
สัมภาษณ์นะครับท่านผู้นำประเทศของพวกเราก็คือท่านนายกเศรษฐา ทวีสินนะครับ
ครับ ก็คงมีต้องเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับแต่ว่าเกมในสนามยังไม่หมดนะครับยังไม่จบนะครับนี่ครับเพราะว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเดี๋ยวท่านนายกเศรษฐานี่ตอนนี้โอ้โห
ตอนนี้ก็ใกล้ท้ายเกมแล้วครับทีมนายกก็นำอยู่ที่ 2-0 นะครับผม
ไปไหนนี่โดนประกบแขนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า นี่นะ โอ้โหพอได้บอลทีไรเนี่ย ดูนะครับจังหวะนี้ทางด้านของ ฮีโร่สปอร์ตฮีโร่นี่ก็พยายามเหลือเกินนะครับที่จะต้องตีไข่แตกให้ได้ครับอย่างน้อยๆได้มาสักหนึ่งประตูนี่ก็ยังดีครับก่อนที่จะตีเสมอนะแล้วก็พลิกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับออกมาทางด้านขวาแต่ว่าโดนทางด้านของ ทีมของท่านนายกเศรษฐาครับตัดบอลไม่ได้แล้วก็ออกมาทางด้านซ้ายนี่ครับมาให้กับท่านเศรษฐานี่ครับท่านนายก แฮร์รี่เคนครับลูกนี้ดูนะครับดูนะครับมา 9-1เนี่ยเราต้องวิ่งหัก5-9ครับดูครับเปิดมาจังหวะนี้ออกมาทางด้านซ้ายย้ายไปด้านขวาได้ไหมมากับท่านเศรษฐาท่านจับด้วยเท้าซ้ายโอ้โหนี่ครับไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยเรียกว่ากองหลังนี่กัดไม่ปล่อยเลยทีเดียวโอ้โหพลิกกลับเข้ามาดีท่านนายกเศรษฐานี่ครับนี่ครับนี่ครับดูครับดูโอ้โหหลอกว่าสักหัวความนะเปิดออกมาทางด้านขวาอีกครั้งนึงครับเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมโอ้โหตอนนี้พลิกกลับเข้ามาแล้วก็ยังมองอยู่นะครับนี่ทางด้านของเสือเหลืองออกไปทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับฉีกไปยาวเลยทีเดียวแล้วก็ตัดเข้ากลางมาพลิกกลับเข้ามาแต่ว่ามาติดทางด้านของอาร์ครับสปอร์ตฮีโร่สปอร์ตฮีโร่ครับฮีโร่สุวรรณฮีโร่สุวรรณฮีโร่สุวรรณมาแล้วครับมาแล้วตอนนี้นี่ครับมาแล้วครับนี่ครับ ศูนย์หน้าหมายเลข7นะครับจากอินโดนีเซียครับบัมบังซูเมียนโตนี่ครับไปแล้วครับบัมบังซูเมียนโตนะครับนี่นะจากอินโดนีเซียคนนี้ครับโอ้โหเนี่ยนะเลี้ยงเข้าไปในเลี้ยงเข้าไปในแล้วก็พยายามจะเปิดเข้ามาแต่ว่ามาโดนทางด้านของเสือเหลืองเตะสกัดออกมาได้โอ้ตอนนี้บุกหนักเลยทีเดียวครับทางด้านของ ฮีโร่แล้วก็ลูกนี้ยิงครับแล้วก็โอ้ ลูกนี้ครับเป็น goal goal goal
แสดงว่าตีเสมอได้นะเนี่ย
ยังครับ
โอ้ย
เป็น1-2ครับ
เข้าใจ
ใช่ครับ
กรรมการ
ครับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับก็ทีมนายกก็ชนะไป
โอ้โห เราพูดเป็นต่อลูกบล็อกสกัดนะครับโอ้โห
2-1 นะครับโดยนายกยิงทั้ง2ประตูใช้เท้า
สำหรับคู่นี้ทีม
ซ้ายยิงครึ่งแรกนะครับเราใช้เท้าขวายิงครึ่งหลังนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบนะครับผม
นายกรัฐมนตรีนะครับ
และเดี๋ยวนายกก็คงจะให้สัมภาษณ์แล้วก็ไป
ท่านเศรษฐา ทวีสินนะครับสุภสามารถชนะทีม
เดินงานวัดตอนคืนต่อนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ